ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสองเลข Channel ครับสำหรับวันนี้ครับผลการออก หวยลาว ผลรางวัลหวยลาวงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า FC สำนักจันทร์บอสสายมูนั้นนะครับได้เฮกันเลยครับ ทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้ง สอง ตัวบน สอง ตัวล่างเลยนะครับ โดยที่สำหรับวันนี้นะครับผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเลข หก ตัวเลขที่ออกคือ สี่ศูนย์สี่แปดสองสี่ ย้ำ สี่ศูนย์สี่แปดสองสี่ สำหรับ ตัด สอง ตัวบน จะเป็น สี่สองสองสี่ สอง ตัวล่างจะเป็น สี่แปดแปดสี่ ถ้า สาม ตัวบนคือ แปดสองสี่ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับออกอย่างนี้นะครับ ก็โดนเต็มๆครับไปตรงกับแนวทางของสำนักจารย์บอสสายมูเลยนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ สอง ตัวบนแล้วก็ สอง ตัวล่างถือว่าแตกกันเลยนะครับ สองสี่ สี่สอง ข้างบน สี่แปด แปดสี่ ข้างล่างนะครับ จากสำนักจารย์บอสสายมูถือได้ว่า FC ได้เฮกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้ติดตามใหม่งวดหน้าครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินจะรีบอัปเดต ให้ชมอีกครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดเลขเด็ดเลยครับ สวัสดีครับ